สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง จี เอ Style นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินเยียวยา เราชนะ เจ็ดพัน บาทบนเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ ว่าต้องกรอกรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง จี เอ Style ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จากกรณีที่กระทรวงการคลังนะคะ ได้ออกมาตรการเยียวยาการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ หรือโควิด สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการว่าเราชนะนะคะ โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ย จะมีจำนวนทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านสิทธิ์นะคะ รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือนด้วยกัน รวมเงินเยียวยาทั้งสิ้นนะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วใครบ้างนะคะที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในโครงการเราชนะนะคะ เรามาดูกันนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ คือต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ
ต้องไม่เป็นผู้ที่มีประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคม
ต้องไม่เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือพนักงานของรัฐ และไม่รับเงินบำเหน็จบำนาญ และไม่เป็นราชการทางการเมืองนั่นเองค่ะ ต้องมีเงินพึงประมาณไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี ต้องมีเงินฝากในบัญชีรวมทุกบัญชีทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์นะคะ เป็นโครงการที่ช่วยในการเยียวยาผู้ที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และผู้ที่มีอาชีพอิสระรวมไปถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และรวมไปถึงผู้ที่มีการบันทึกข้อมูลในระบบของแอปพลิเคชันคนละครึ่ง เป๋าตัง และเราเที่ยวด้วยกัน ถ้ามีข้อมูลที่ตรงตามเกณฑ์นะคะ เราก็จะสามารถได้รับเงินเยียวยาตามโครงการได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากใครนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือผู้ที่เคยบันทึกข้อมูลในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะคะ เราจะต้องมาลงทะเบียนนะคะ โดยวิธีการลงทะเบียนนะคะ เข้าไปยังที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ จึงจะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จนถึง
สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เริ่มได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มนั่นเองค่ะ วิธีการลงทะเบียนนะคะ ขั้นตอนแรกคือเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ จากนั้นนะคะ กดปุ่มลงทะเบียน เมื่อเรากดปุ่มลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าไปกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขและยืนยันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขและยืนยันนะคะ แนะนำว่าให้อ่านข้อมูลทั้งหมดนะคะ ให้เรียบร้อยซะก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นหน้าต่อไปคือเป็นการกรอกข้อมูลที่ต้องระบุชื่อสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ให้กดยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะทางเว็บไซต์ก็จะให้เราตรวจข้อมูลว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะจะมีรหัส โอ ที พี นะคะ ส่งไปยัง เอส เอ็ม เอส ของหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไปนะคะ เราก็นำหมายเลขตรงนั้นนะคะ มากรอกใส่ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถรอตรวจสอบสิทธิ์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะและหลายคนสงสัยนะคะว่าเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเช็คสิทธิ์แล้วนะคะว่าเราได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาโครงการเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะได้รับเงินยังไง และจะได้รับเงินตอนไหนนะคะ ซึ่งนี่นะคะก็คือการรับสิทธิ์ช่วยเหลือรายสัปดาห์นั่นเองนะคะ ในระยะเวลาของโครงการคือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งแบ่งกลุ่มที่จะรับเงินเนี่ยออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพเพิ่มจากปกติ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาททุกวันศุกร์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยการโอนเงินครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นในทุกๆวันศุกร์นะคะ วันที่ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ให้ใช้ซื้อสินค้าหรือใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะต้องเลือกใช้วงเงินสิทธิเราชนะเท่านั้นนะคะ และกลุ่มที่สองนะคะ เป็นกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านทาง G-Wallet นะคะ จะสามารถตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ ได้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็จะสามารถกดยืนยันสิทธิ์พร้อมรับเงินครั้งแรกจำนวน สองพัน บาทได้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และจะได้รับการโอนเงินครั้งต่อไปนะคะ จำนวน หนึ่งพัน บาททุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ สี่ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยจะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือนะคะ เข้า G-Wallet นะคะ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ซึ่งผู้ที่รับสิทธิ์ผ่าน G-Wallet เนี่ยจะกดใช้สิทธิ์ผ่านปุ่มเราชนะนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองกลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยานี้นะคะ จะสามารถใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าดังนี้นะคะ คือร้านค้าธงฟ้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะคะ หรือจะเป็นร้านถุงเงินธงฟ้านะคะ ร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะนั่นเองค่ะ และหลายๆคนนะคะก็สงสัยกันมาว่า เอ๊ะ เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าผู้ที่เคยบันทึกข้อมูลผ่าน G-Wallet หรือว่าบนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว เราจะต้องทำยังไงนะคะ โดยกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ให้ลงทะเบียนนะคะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากนั้นให้ตรวจสอบสถานะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และจะปิดรับลงทะเบียนเนี่ยวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ย การโอนเงิน การได้รับเงินเนี่ยก็จะเหมือนเอ่อกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่าน G Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเลยค่ะ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลส่วนนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง จี เอ Style นะคะ แล้วขอฝากแฟนเพจ Facebook จี เอ Style ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ